สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเลนส์ Olympus สามสิบมิลลิเมตร f สามจุดห้า macro นะครับ เป็นเลนส์ macro อ่าชื่อก็ตามท้ายด้วย macro เลยนะ เพราะว่าเลนส์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเลนส์เฉพาะทางสำหรับคนที่ อยากถ่าย macro นะครับ macro คือสิ่งของที่มันเล็กจนดวงตามนุษย์เนี่ยมองไม่ค่อยเห็น ก็จะสามารถถ่ายทอดให้สามารถเห็นรายละเอียดเหล่านั้นได้ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องพระนะครับ สิ่งของอะไรต่างๆที่มันเล็กๆก็สามารถที่จะถ่ายออกมาได้ อย่างเช่นเหรียญอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วถ้าคุณมองหาเลนส์ macro แล้วอยากได้เลนส์ที่ง่ายนะครับ เริ่มต้นถ่าย macro แล้วใช้ง่าย ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ก็คือ Olympus สามสิบมิลลิเมตรนะ เพราะว่า auto focus ของมันเนี่ยใช้ง่ายมากนะครับ เพราะว่า auto focus ของมันเนี่ยรวดเร็วแม่นยำมากเลยนะครับ ถือว่าเป็นเลนส์ macro ที่ auto focus ได้เร็วมาก ผมไม่เคยใช้อันอื่นนะว่ามันจะยังไง แต่ว่าตัวเนี้ยผมว่า auto focus ได้ดี แล้วก็สามารถที่จะ manual focus ไปได้ด้วยนะครับ manual focus แล้วก็ เป็นกึ่งๆอ่ะกึ่งๆอ่าคุณจะใช้ manual focus ช่วยก็ได้ หรือว่าคุณจะใช้ auto focus ก็ได้นะครับ ใช้งานคู่กันเนี่ย มันถือว่าทำได้ดีเลยมากๆเลยนะครับหน้าเลนส์ก็จะเป็นแบบนี้ เปิดให้ดูก่อนอ่า หน้าเลนส์ก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเค เนี่ยดูตัว body มันเบาๆนะครับ น้ำหนักไม่ได้เยอะอะไรนะครับ เนี่ยขนาดพอดีมือเมาส์กับ อี เอ็ม ไฟว์ Mark ทู ของผมเนี่ย ใช้ได้สบายเลยนะครับ นี่เขาเขียนว่าสามสิบเมตรอัตราการขยาย น่าจะมีอยู่ตรงนี้ นะตรงนี้ อัตราการขยายอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า เอ็กซ์ นะครับ โอ้ถือว่าขยายได้เยอะมากนะอืมขยายได้เยอะมากนะ เพราะฉะนั้นในตัวนี้เนี่ยแน่นอนครับ บวกเข้ากับกันสั่นตรงนี้ของ Olympus แล้วเนี่ย ถ่าย macro ได้ดีมากอืม อ่าโดยส่วนตัวนะ ภาพมันก็สีสัน ค่อนข้างจะ สวยสวยสดใสเลย แล้วก็คมนะครับ คมแล้วก็ถ่ายง่าย เดี๋ยวถ้าเราจะไปดูรูปกันนะครับ ว่ารูปมันจะเป็นแบบไหน อ่าแล้วก็มาดูในเรื่องของไฟล์ภาพกันบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพจากตัว Olympus สามสิบ f สามจุดห้า macro นะครับผม ก็เมาส์กับ อี เอ็ม ไฟว์ Mark ทู นะ ก็จะให้ดูรูปแรก อันนี้เป็นรูปแมลงวันเห็นไหม ผมจะให้ดูความคมชัดของมัน อืมเป็นไง คมใช้ได้ไหม อืมใช้ได้เลยเนาะ ความคมของมันนะครับ อืมใช้ได้เลย อ่าเดี๋ยวให้ดูก่อนรูปนี้ผมถ่ายที่เท่าไหร่นะ อันนี้ถ่ายที่ speed shutter หนึ่งทับเก้าสิบ นะครับ f ห้าจุดหก ไอ เอส โอ สองร้อย นะ อ่าก็จะได้ ภาพประมาณนี้ อืม อันนี้ก็สามารถที่จะ crop เข้าไปอีกได้เนาะอืม crop เข้าไป ปึ๊บ เห็นไหมภาพก็จะ ดูสวยขึ้นนะครับ ดูภาพต่อไปแล้วกัน ภาพไหนดีเนาะนี่ อันนี้ก็จะเป็นภาพมดใน กล่องของมันนะครับที่ผมไปถ่ายมาก็อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แหละอ่าเนาะ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อันนั้นผมเอาเลนส์ออกไปถ่ายครั้งแรกนะก็ F ก็จะอยู่ที่ ห้าจุดหก เหมือนกันนะครับผม สีสันไฟล์ภาพนี่เป็นไฟล์สดๆนะ อืมภาพไฟล์สดๆเลยนะครับนี่อันนี้จะเป็นแมลงเต่าทอง นะอันนี้อันนี้ใช้แฟลชอ่าอันนี้ใช้แฟลช อันนี้ speed shutter หนึ่งทับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ เอฟ แปด นะแล้วก็ ไอ เอส โอ สองร้อย ดูเป็นไง อืม อันนี้รู้สึกว่าจะทำสีแล้ว หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ครับ อืมเนี่ยผมเพิ่มแค่ความสว่างมานิดนึงนะเปิดเงาเปิดอะไรเนี่ยเออ แต่ดูความคมมันนะครับ คมไหมล่ะ เนาะ สวยเลยสวยใช้ได้เลยสำหรับ ใครที่จะเริ่มถ่าย macro เริ่มต้นนะครับผมแนะนำเลยนะ อืมเป็นเลนส์ที่ราคาถูกด้วย เนี่ย อืม คมกริบเลยนะคมกริบเลยนะ เอาไปขายในสต็อกสต็อกก็ได้นะอันนี้เออ อันนี้ ในที่แจ้งนะครับแหมไฟล์มันโอเคปะ อันนี้รู้สึกว่าผมจะดัน ไอ เอส โอ ที่ แปดร้อย นะ เอฟ ห้าจุดหก เพื่อให้ได้ speed shutter หนึ่ง หนึ่งทับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะไม่งั้นเนี่ยมัน เยอะกว่านั้นเนี่ยผมน่าจะถือไม่ไหวนะครับเพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะสั่นเพราะผมบี้เข้าใกล้มากนะครับเพราะว่าเลนส์ตัวนี้เนี่ยมัน อัตราการขยายที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่สั่นได้เยอะนะครับผมก็สั่นเยอะแหละเออก็เลย นะเอา speed หนึ่ง มั่นใจอ่ะหนึ่งทับร้อยดีกว่ายังไงก็นิ่งนะครับ เนี่ย นะคมกริบเลยเห็นไหม เออ อืม นะซูมดู นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไง เออ ผมให้คุณตัดสินเอาเองแล้วกันนะเพราะว่ามันจะดีหรือไม่ดีเพราะว่าผมก็มีหน้าที่มานำเสนอให้ดูเฉยๆแหละ ไม่บอกว่าว่ามันดีหรือยังไงอ่าอันนี้ถ่ายรูปแมงมุมนะครับรูปแมงมุม อ่าให้คุณมาตัดสินใจเอาอันนี้ผม crop มาแล้วนะ อืม ไงสีสันสวยงามเลยอันนี้ใช้แฟลชนะครับผมแนะนำว่าต้องมีแฟลชนะ เออ ผมแนะนำว่าต้องมีแฟลชนะถ้าไม่มีแฟลชนี่น่าจะ น่าจะถ่ายยากนะครับ เพราะว่า อ่าด้วยความที่มันเป็น Micro Four Thirds เนาะ อ่า F พวกที่เขาเล่นกันสลับ macro ก็อยู่ที่ประมาณ เอฟ แปด ขึ้น อืมที่จริง เอฟ ห้าจุดหก ก็ใช้ได้แหละ แต่ว่า เอฟ แปด มันจะได้ระยะที่ครอบคลุมมากกว่านะครับ อืม เนี่ยผมก็อันนี้อันนี้รู้สึกว่าจะเบลอนะ ผมน่าจะสั่น เนี่ยอันนี้หนึ่งทับสามสิบเนี่ยไม่ไหวนะ สั่นเลย แม้ว่าเราจะมีการสั่นช่วยแต่ว่ามันมันก็ไม่ได้ถือได้ถึงขนาดนั้นนะ ก็มีรูปเนี้ยพอได้หนึ่งทับร้อยยี่สิบห้าเห็นไหม ก็จะเป็น เอฟ แปด ไอ เอส โอ ห้าร้อย รู้สึกตอนนั้นไม่ได้เอาแฟลชออกไปนะครับ ก็เลยถ่ายได้ประมาณนี้ รูป นี่ตัวนี้ตัวมันเล็กมาก ผมบอกเลยตัวนี้ตัวมันเล็กมาก เนี่ยเนี่ยผมบี้เข้าไปใกล้ๆนะ ผมบี้เข้าไปใกล้ๆจนตัวมันใหญ่ขนาดเนี้ยที่จริงตัวมันเล็กมากเลยนะ เออ มันเกาะอยู่บน หญ้า เออ แล้วผมไปก้มถ่ายรูปนี้ถ่ายยากมากนะครับ เพราะว่าตัวมันเล็กควบคุมยากมากเลย เพราะว่าผมต้องเข้าไปใกล้แล้วมือต้องนิ่งมากนะครับ แต่อะไรเนี่ยก็ได้อยู่ speed shutter นี่ผมมาไว้สองร้อยห้าสิบแล้วนะ เพราะว่าผมก้มก้มก้มเงยเงยอ่ะ เออ ค่อนข้างถ่ายลำบากนิดนึง ก็ถือว่าใช้ได้แล้วล่ะสำหรับใครที่อยากจะได้เลนส์ macro ไปใช้เล่นๆนะครับ ลองทดลองถ่าย macro ดู อยากจะลองถ่ายดูว่าเออเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับการถ่ายสายนี้อ่าก็ ลองกันได้ตัวนี้เป็นตัวที่ผมแนะนำเพราะว่ามัน auto focus ด้วย auto focus ได้เร็วนะครับ ใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้นอ่าเห็นไหม โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ